มสมัยก่อนเคยอยู่กับหลงปู่ม,มั่นตั้งแต่ปีพศ2580เคยเป็นเนมึ้นอยู่กุกท่านห้าปีกว่าไปดูความเป็นอ,อยู่ของยุคสมัยกัะนู้นกับเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกันสมัยนั้นท่าเน,นเนมเนี่ยสนใจทางด้านธรรมะปฏิบัติมากปัจจุบันนี้โตเตะไปตามถนนร้นทางแล้วก็มักจะไปจอดด้วยปักกฎในสถานที่ชุม,ม,มชน จุดมุ่งหวังนั่นคืออะไรนั้นไม่ทราบมันแตกต่างกันเยอะสมัยก่อนโน้นอาจามาเคยไปอยู่กหลวงปู่มั่นพุทธตะเทระตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นมันจะเข้าเมืองไทยอ่ะลังจะเข้าเนี่ยอาจะมาออกเดินทางป็จะพัาหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นเข้าแล้วก็แพ้สงครามเข้าไปดูแล้วสมัยนั้นน่าเลื่อมใสจริงๆคือพระเมรุเจั่งไหลกันมาทั่วสารทิศมุ่งหน้าเข้าไปสู่สำนักหลวงปู่มั่น เพื่อศึกษาธรรมะปฏิบัติแต่และท่านแต่ละองค์เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีเลยในเมื่อท่านมาอยู่ตามที่ต่างๆแล้วแวะไปนี่ไม่ผิดหวังคือท่านจะคุยเฉพาะอุบายวิธีที่จะออกจากทุกข์หรืออุบายวิธีที่เข้าสู่สมาธิอันเป็นว่าสัมมาสมาธินั้นศึกษากันอยู่ตลอดเข้าไปไม่ผิดหวังอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสอย่างงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเข้าไปสู่สำนักของหลวงปู่มั่นเนี่ย เราจะเข้าไปเลยไม่ได้คือมีด่านหน้าคอยกักอยู่ได้แก่บ้นนังโดวัดหลวงปู่อ่อนแล้วก็วัดภูทรพิทักษ์วัดพรนจารย์ฟั่นหรือหลวงปู่ฟันแล้วก็ต่อไปทางขานุนก็โคกมนาของอาจารย์กว่าอาจารย์กูพอเลยไปอีกกันมามนวัดอาจารย์คงมาอันนี้เป็นด่านหน้าแต่และสายที่ออกเดินทางมายังงมาจากสายอุบลก็มาผ่านวัดอาจารย์คงมา ถ้ามาจากทางสายโคราชมาจากทางอ,ดอุดรก็มักจะมาผ่านวัดลุงโปอ่อนนงเงี้ยแต่แล้วองค์ต้องเข้ามาสู่สำนักแล้วก็ต้องถามผู้อยู่ไกลชิดก่อนว่าความเป็นอยู่ของผมเนี่ยจะเข้าได,ด้หรือยังในเมื่อเจ้าสำนักกันบอกว่ามองแล้วยังไม่ควรก็ต้องอยู่ฝึกที่นั่นก่อนพอสมควรเจ้าสำนักเห็นว่าเออดีพอสมควรนะี่ยพอเป็นไปได้จึงจะเข้าไปสู่สำนักของลวงปู่ได้ พอไปถึงแม่เนี่ยท่านจะให้ธรรมะเป็นประจําวันเลยครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านผู้มีคุณธรรมไปท่านจะให้ธรรมะท่านสูงแล้วเมื่อพระที่เพิ่งจะฝึกสมาธิท่านก็ให้ธรรมะท่านต่ำเลยได้ยินได้ฟังกันอยู่ทุกวันถึงแม่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนปริญญาแต่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ได้ยินได้ฟังทุกวันเหมือนกันก็เลยเกิดให้เข้าใจธรรมะปฏิบัติเนี่ยพอสมควร ทีนี้ระหว่างนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยทั่วสารทิศหลังไหลเขาไปเนี่ยจะได้ธรรมะแนวปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปคุยกันที่ไหนก็รู้เรื่องกันเป็นอันเดียวกันไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มันร้อยแปดพันเก้ามาลูกสายไหนต่อสายไหนปฏิบัติกันแบบไหนรูปไหนมันวุ่นวายไปหมดพอไปคุยกันแล้วจนฟังกันไม่รู้เรื่องมันกลายเป็นคนละลัทธิไปเลยฟังไม่รู้เรื่องกันซะเลยก็มีเพราะฉะนั้นจึงว่ายากแก่งการศึกษาปฏิบัติ แต่ที่สําหรับพวกเราที่เข้ามาศึกษาปฏิบัตินี้ถ้าไปเจอครูบาอาจารย์ที่กิเลสนําพาแลแ้วก็แหมน่าเสียดายยัตมาบ่นเสมอเห็นหมูค่คณะครูบาอาจารย์ระบ่นเสมอยิ่งไปเห็นบางท่านบางองค์กระโดดเข้ามาสแสดงตนเป็นครูบาอาจารย์สอนทางด้านกรรมาฐานแต่บางทีก็เตือนว่าก็ท่านเข้ามานี้ไม่ถูกต้องนะท่านมาตามลูกของกิเลสกิเลสบัญชาท่านมาคือต้องการอยากจะได้ลาภสักการะต้องการอยากจะได้ชื่อเสียงอันนี้กิเลสบัญชาท่านมา แล้วท่านจะมาปลดเปื้องกิเลสก็ได้ยังไงเพราะนั้นท่านต้องไปฝึกปฏิบัติซะก่อนให้ดีอะไรเนี่ยมักจะเตือนด้วยเพราะฉะนั้นจึงว่าสําหรับการศึกษาปฏิบัตินี้ต้องพยายามดูดูให้ดีว่าครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยน่าเชื่อถือได้แค่ไหนขนาดไหนและการปฏิบัติเป็นรูปายวิธีที่จะออกจากกิเลสทุกจริงหรือหรือเป็นรูปายวิธียังไงบ้างเนี่ยเราต้องศึกษาให้เข้าใจทั้งนั้นการปฏิบัติของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลในเมื่อไม่ได้ผลเนี่ย จะมาบอกวการทําสมาธิก็แค่นั้นไม่มีผลอะไรเลยก็มักจะมองในแง่ผู้อื่นว่าดําเนินเหู่นก็เหมือนกันมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพยายามให้เลือกหาครูบาอาจารย์ที่เข้าใจธรรมะปฏิบัติจริงๆเวลานี้น่าเสียดายจริงๆญาติโยมทั้งหลายรู้สึกว่าหลายฝ่ายหลายแห่งอยากจะต้องใจปฏิบัติแต่ขาดครูอาจารย์ที่ดีนําพาที่จะนาพาประพฤติปฏิบัติหาเป้าที่ถูกที่ต้องแหม้ยากเหลือเกินเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่กระโดดเข้ามาโดยส่วนใหญ่ ก็มาด้วยอำนาจของกิเลสทั้งนั้นแล้วจะมาปลดเปลื้องกิเลสของผู้อื่นมันจะปลดเปลื้องไดอย่างไงเพราะตัวเองก็มาด้วยลูกกิเลสกิเลสบัญชามากระโดดเข้ามาเพราะกาลังของกิเลสบันดาลทั้งนั้นมาต้องการอะไรเรารู้อยู่คือสิ่งนั้นท่านก็อยู่ใต้อ,อำนาจโลกธรรมนั่นเองแล้วท่านจะนําพาผู้อื่นในพ้นจากโลกธรรมได้ไงนี่มันน่าเสียดายเพราะนั้นยังไงขอ้พวกเราตั้งใจศึกษาและประพฤติธปฏิบัติให้ดีแล้วก็จะเห็นผลอันนี้ก็มีแค่นั้นนะนะคอยพวกเราตั้งใจกัน ทีนี้ก็ยังว่าอาจมาเองก็ติดธุระซะอีกนะเดี๋ยวเที่ยวหลังแล้วว่ากันใหม่มาว่ากันใหม่ดีกว่าเพราะพวกเรามานั่งคอยก็เหนื่อยอาจารยจะมาฝอยอยู่นี่นานก็จะเหนื่อยกันละเดี๋ยวเที่ยวหลังมาภาวนากันใหม่ตอนนี้อามามาเห็นแล้ววัดนี่มาเห็นแล้วมาเห็นหลวงพ่อแล้วที่หลังก็นัดง่ายเราจะมากันเมื่อ,อไรตอนไหนก็ให้หลวงพ่อเต,ตือนไปอามาก็จะรีบมามาเห็นแล้วเรื่อมใสเหลือเกินอาจาจะเอาเรื่องอันนียไปเล่าบอกเล่าเก้าสิบรรดาพุทธมามังกรให้ทราบว่าพวกเรามีปกติความเป็นอยู่ยังไงแตกต่างจากที่อื่น มาถึงได้ตั้งอ,อกตั้งใจฟังจริงๆไปบางแห่งเคยนิมนต์อาตมาไปคุยเนี่ยไปถึงก็คุยไม่ได้เพราะเราคุยเขาจับกลุ่มคุยกันเขาก็สารพัดเลยจะทําไม่มีกิริยาอาการที่จะน้อมรับอาตมาไม่เห็นที่นี่แม่หน้าปลื้มใจหน้าดีใจจริงๆมานึกถึงในยุคสมัยหลวงปู่มัน่นรู้สึกว่าท่านสอนพระเนนดีอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่นนี่นะต่างองค์ต่างช่วยกันรักษาต่างองค์ต่างช่วยกันประคับประคอง ป้องกันสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสมาธิจิะได้อย่างดีเสมอเราต้องการอยากจะทาให้เขาเรียกไม่จิ้มฟันภาษาเม,มืองอีสานชอบเรียกกันว่าไม่เกียร์คือไม่นั่นพระฉันเสร็จต้องรีดจกกิ้มฟันทําความสะอาดโดยส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรแต่เราเราก็เคยเห็นอยู่บางที่กูบาอาจารย์ไปไม่มีไม่จิ้มฟันไม่มีไม่ชาระไปละพราะจันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยคุยบางที่ผักมันติดลายฟันบ้างอะไรบางเม็ดข้าวบางมองไปแล้วมันยังไงก็ไม่รู้มันไม่สวยเอาซะเลย เออนี่อันหนึ่งล่ะอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวกับอ,อมิตรเหล่านั้นมันเจือและเหน็บอยู่ในฟันเนี่ยในเวลาวิการมันก็ไม่ค่อยจะดีนักเหมือนกันหลายๆอย่างรวมแล้วก็คือว่าที่ม,มันออกเสียดีที่สุดเพราะนั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐา,านจึงให้มีไม่กินมฟันแล้วก็กิ้มออกนี่เล่าถึงเรื่องการทาสมมติพระองค์เนี่ยจะทําให้กิ้มฟันในหมู่คณะที่บําเพ็ญอยู่ในเขตนั้นๆจะทําเสียงใ้กระตุ้กระเทือนไม่ได้เด็ดขาดคือจะต้องเอาไม้อันเนี่ยไปตอกสถานที่ห่างเสียงไม่มารบก,กวนเลยเด็ดขาด ดอกทุบๆเพื่อนบานแล้กก็มาผ่าผ่าเสร็จเก็บร้อยดีแล้วก็หอบกลับมาพอกลับมาถึงเวลาเดินจงกรม,กมเดินจงกรมเดินจงกรมนั่งสมาธิพอออกจากสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยมักจะมาเหลาไม่กิ้มฟันเป็นประจำเหลาว้เยอะๆครูบาอาจารย์ทางนู้นมาแล้วก็ออถวายท่านครูบาอาจารย์ทางนี้หอ่อตัวท่านสมัยกนนุ้นเวียนหากันเสมอเราก็ได้ห่อไม่จิ้มฟันถวายท่านทุกองค์เลยได้บุญกระทำทุกองค์ทุกองค์อันนี้เป็นย่างั้น เสียงไม่ให้กระทบรบกวนหรือเนี่ยทำไมยังกิดนิ้สายไปไหนม,มักจะมีพาเจ็ดหน้าตนติดมือทำไมต้นกันนั้นยอยู่ในวัดเนี่ยจะไอเนี่ยใครไอปึ้งด้วจามเพียงออกมานีนไม่ได้จะต้องโดนเทศนะ